เด็กบ้า ทำอะไรของเธอเนี่ย
พี่หนูกำลังช่วยชีวิตพี่อยู่นะ
ช่วยชีวิตบ้าบออะไรฉันไม่ได้กำลังจะตายนะเว้ย
แต่ถ้าพี่กินกาแฟแก้วนั้นพี่ก็จะตาย
พูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย
หนูเห็น
เห็นอะไร
หนูเห็นอนาคตของพี่
<laughs> เห็นอนาคตเหรอ นี่น้องดูหนังมากไปหรือเปล่า คิดว่าตัวเองมีพลังวิเศษเหรอ
หนูเห็นจริงๆ ถ้าเกิดว่าพี่กินกาแฟแก้วนั้นพี่ก็จะตาย ก็เพราะว่าในกาแฟแก้วนั้นมันมียาพิษ
พอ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 เหลวไหลไปกันใหญ่แล้ว นี่ ไปไหนก็ไปไปไปเล่นที่ไหนก็ไป
พี่หนูหวังดีกับพี่นะ พี่ต้องเชื่อหนูนะ
ฉันไม่เชื่อเด็กเล่ร่อนอย่างเธอหรอก
คุณคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ไอเด็กบ้าเนี่ยดิมาปารองเท้าใส่ผมกาแฟผมหกเลยเนี่ยอดกินเลย
น้อง ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะ ไม่น่ารักเลยนะ
นี่แพท ผมฝากคุณเอาแก้วกาแฟนี้ไปตรวจหน่อยดิว่ามียาพิษจริงหรือเปล่า
คะ ยาพิษเหรอคะ
ก็ไอเด็กบ้าเนี่ยดิบอกว่าแก้วกาแฟนี้มียาพิษ งั้นผมฝากคุณไล่เด็กบ้านี่ไปหน่อยนะพอดีผมมีประชุมด่วน
ค่ะ
ฝากด้วยนะ
พี่ พี่ พี่ต้องเชื่อหนูนะ มีคนคิดร้ายกับพี่ พี่ต้องเชื่อหนูนะ
มานี่ มานี่เลย
โอ๊ย พี่หนูเจ็บนะ
ไหนบอกมาสิ ว่ารู้ได้ไง ว่าในกาแฟนี่มียาพิษ
ถ้าหนูบอกไปพี่ก็ไม่เชื่อหนูอยู่ดี
หมายความว่าไง
หนูเห็นอนาคตได้
นี่ น้อง พี่ไม่มีเวลานะ แล้วก็ไม่ใช่เด็กสองขวบที่น้องจะพูดเรื่องอะไรแบบนี้แล้วพี่จะเชื่อ
เห็นไหมหนูบอกแล้ว ถ้าหนูบอกพี่ไปพี่ก็ไม่เชื่อหนู
นี่น้อง บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ ว่ารู้ได้ไงว่าในกาแฟนี่มียาพิษ
ก็หนูบอกไปแล้วไง แต่พี่ไม่เชื่อหนูเอง
โอ๊ย ไม่บอกก็ไม่ต้องบอก นี่ แต่พี่ขอสั่งไว้เลยนะ ว่าห้ามน้องมายุ่งวุ่นวายแถวนี้อีก ไม่งั้นอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน จะไปไหนก็ไปซะ ไป คุณคะ เดี๋ยวฉันจะกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมอาหารรอ
อืม ได้ครับเดี๋ยวผมเคลียร์งานกองเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบตามกลับไปครับ เออคุณเรื่องแก้วกาแฟที่ผมให้คุณไปตรวจอะ เป็นไงบ้างอะครับ
นี่ ที่รักคะคุณเชื่อเด็กนั่นจริงๆเหรอ ฉันเอาไปตรวจแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
อืม ก็ดีแล้วครับอืม
ถ้างั้นขอตัวนะคะ
นี่เราเผลอเชื่อเด็กบ้านั้นได้ไงวะเนี่ย
พี่เดี๋ยวก่อน
นี่ น้องอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่น้องจะเลิกยุ่งกับพี่เนี่ยหืม
หนูหวังดีกับพี่นะ หนูก็แค่มาเตือน
อืมอืมอืม คราวนี้อะไรอีกอะนี่ ไปเห็นอนาคตของพี่มาอีกแล้วเหรอ
วันนี้พี่ห้ามกินข้าวผัดเด็ดขาด
นี่หนูกำลังจะบอกว่า ถ้าพี่กินข้าวผัด พี่จะตายใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดว่าพี่กินข้าวผัดเข้าไป พี่ก็จะอาเจียนออกมาเป็นเลือด และหลังจากนั้นพี่ก็จะนอนแน่นิ่งไป
เหลวไหลอะน้อง
ถ้าพี่ไม่เชื่อหนูก็ไม่เป็นไร แต่หนูทำดีที่สุดแล้ว หนูก็เลยมาเตือน แต่พี่ห้ามกินข้าวผัดเด็ดขาด ชีวิตพี่พี่ก็พิจารณาเอาเองละกัน
กลับมาแล้วครับมีอะไรกินบ้าง
อาหารเสร็จพอดีเลยค่ะ
เชี่ย เด็กนั่นรู้ได้ไงวะ
มีอะไรหรือเปล่าคะที่รัก
อ๋อเออเปล่าเปล่าครับ
อ๋อ ถ้าไม่มีอะไรก็ รีบทานเลยค่ะ เดี๋ยวข้าวผัดจะเย็นเอานะ
พี่จะไม่เชื่อก็ตามใจ หนูทำดีที่สุด ได้แค่มาเตือนพี่ พี่ห้ามกินข้าวผัดเด็ดขาด ชีวิตพี่พี่ก็พิจารณาเอาเองละกัน
น้ำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
รีบกินสิคะ เดี๋ยวมันเย็นจะไม่อร่อยนะ
ผมอยากรอให้แน่ใจก่อนนะครับ
แล้วคุณจะรออะไรล่ะคะ มันก็แค่ นี่แก
นี่ เด็กคนนั้นพูดความจริงแพท คุณวางยาผมเหรอ นี่ คุณคิดร้ายกับผมมาโดยตลอดเลยเหรอ
ครั้งนี้แกรอด แต่ครั้งหน้าแกไม่รอดแน่ เสียลม ไม่รอดแน่
คุณทรยศผม
ช่วย ช่วยพา ฉันไปหาหมอที่
นี่ แอบมองใครอยู่เหรอ
พี่ยังไม่ตาย แสดงว่าพี่ไม่ได้กินข้าวผัดเข้าไปใช่ไหมคะโหหนูเป็นห่วงพี่แทบแย่
พี่ขอบใจเรามากนะที่ช่วยชีวิตพี่อะ ตอนนี้พี่เชื่อนะว่าเรามองเห็นอนาคตจริงๆน้องเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะที่เอาพรสวรรค์มาช่วยคนอื่น
แค่พี่ไม่เป็นไรหนูก็พอใจแล้วค่ะ ว่าแต่พี่จับคนร้ายที่วางยาพิษพี่ได้หรือยังคะ
อืมเขาก็ไปชดใช้กรรมของเขาแล้วแหละ อืมว่าแต่น้องเถอะ มองเห็นอนาคตของคนอื่นแล้วนี่มองเห็นอนาคตของตัวเองไหมเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูถึงมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง สงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าหนูมีพลังวิเศษเอาไว้ช่วยคนอื่นมากกว่าช่วยตัวเองมั้งคะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเป็นคนทำนายอนาคตของเราเอง นี่สมุดบัญชีของน้อง ในเนี้ย มีเงินอยู่ห้าล้านบาท พี่หวังว่าเงินเนี้ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดกาลเลยนะ
พี่ให้เงินหนูตั้งห้าล้านเลยเหรอคะ
แค่ห้าล้านเอง มันยังน้อยไปเลยนะกับการที่เราช่วยชีวิตพี่ไว้อะ อ่ะรีบรับไว้สิ
ขอบคุณนะคะพี่